เอาละครับ สวัสดีครับผม Tstasak Gamer ลืมไปไม่ได้เกมมาถ่ายคลิปนี่หว่า ก็จะมาอธิบายกันนะว่า ทำไมช่วงนี้ลงแต่เกมมือถือ ไม่ได้ลงเกมคอมเลย หรือว่า ไม่ได้เล่นคอมเกมคอมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็คือหลักๆก็คือตอนนี้คือ ตอนนี้ผมได้บรรจุเป็น สิบตำรวจตรีแล้วครับผม อืมก็นะ ถ้าถามว่านานไหมก็ถือว่านานนะ เรียนหลักสูตรปีครึ่งนสตสิบสี่ ก็โอเคเอาแค่นี้แหละ เพราะว่ายังไงคอนเทนต์ตำรวจผมไม่ลงช่องอยู่แล้ว ยังไงก็ ช่องนี้คือ อย่านะ อย่านะ อย่ามีอุบัติเหตุนะ สาธุ ก็คือ ผมจะไม่เห็นหน้าอยู่แล้วครับเกมนี้ผมก็คือช่องนี้เขาก็จะลงแต่ช่องผมนี่แหละ แล้วก็มันก็จะมีช่องนึงเห็นหน้า ก็จะไม่บอกว่าช่องอะไร <laughs> ไปหากันเอาเอง แล้วก็ทำไมหายไปนาน ก็ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่องผมนี่ก็คือ ก็ทำมาแปดปีแล้วไหม ตั้งแต่อายุ สิบแปดอะเริ่มแต่โทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นเปิดช่องเลย เอ้ย อีเมลสมัครง่าย โคตรง่ายอะตอนนั้นอะ มาสมัยนี้มันสมัครยากมาก ก็เป็นแปดปีที่ เห็นอะไรเยอะแยะฮะ มีแบบ นะ ผ่านมาเยอะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาก็คือในแปดปีผมเนี่ย มันจะมีแบ่งเป็น ขอคิดก่อนนะว่ามีเป็นกี่ช่วงนะ ที่ว่าผมได้หยุดทำคลิปไป อ่า ช่วงแรกฟึบ ตอนจบมาใหม่ ปิดเทอมแรกก็ตอนขึ้นปีหนึ่ง ก็ได้ทำอยู่ แล้วก็ เข้าปีหนึ่งก็ไม่มีเวลาทำ มันก็ มันก็มีลงช่องอยู่นะ คลิป มีมีอยู่ มีอยู่ แล้วก็ พอขึ้นปีสองไม่ว่างเลย ตอนนั้นปีสองปีสามไม่ว่างแล้ว เพราะว่าเรียนอ่ะ ก็คือเน้นไปทางเรียน แต่ถามว่าตำรวจนี่ก็สอบไหมก็สอบอยู่นะ ช่วงปีหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้น เป็นแนวแบบ เฮ้ย เรียน เรียนมหาลัยเว้ย ยังไม่สอบหรอกตำรวจก็เลยแค่ไปสอบพอเป็นพิธี ก็ไม่ติด พอมาช่วงปีสาม ปีสามตอนนั้นทะเลาะกับแม่ฮะ อยากได้คอม เพราะว่าเก็บเงินก้อนได้แล้วประมาณสี่หมื่นก็ไปซื้อคอมช่วงคริปโตอะไรแพงๆเลย โดนไปก็หมดตัว แล้วก็เป็น อุตลุดคุดคานอัตถาคตถึงทุกวันนี้ เออ นั่นแหละนะช่วงที่สาม แล้วก็พอทำงานก็ยังมีพอถูไถอยู่ ก็ได้ทำทำไปเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ จนถึง ปีหกห้า จำได้เลย ตุลาปีหกห้า เพราะว่าวันนั้นก็คือเป็นวันที่เริ่มเรียน หลักสูตรนสตสิบสี่ ก็คือ เป็นนักเรียน นายสิบตำรวจ ก็ปีครึ่งก็คือเท่าที่เห็นก็คือคุณก็จะเห็น ผมลงคลิป เดือนละครั้งสองครั้ง อาจจะเป็นคลิปเร็วมือถือแบบเปิดการ์ดโปเกมอนอะไรช่วงนั้นแหละก็คือช่วงนั้นไม่มีคอมเลยเลย คอมไม่มีไม่มีอะไรอยากเล่นไหมอยากเล่นเกมมาก ก็เลย ขอแม่ซื้อแท็บเล็ต ซื้อไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แท็บเล็ตก็ซื้อมาอยู่นะแต่ก็มันก็มีคอนเทนต์บ้างก็คือมีคอนเทนต์หนึ่งก็ไอ้เล่น พับจี กับเพื่อนเลยอยู่โรงนอนอ่ะ แล้วคุณก็จะได้ยิน พับ จี แล้วเล่นกับเพื่อนที่ว่าเป็นแมตช์น้อยๆอ่ะ พับ จี Mobile เล่นกับเพื่อนนั่นแหละแมตช์เล็กๆคุณก็จะได้ยินเสียงว่า ปีดร้อยสองเตรียมรวมเอ้ยไม่ใช่เวรยามผัดต่อไปเตรียมตัวด้วยครับนั่นแหละช่วงนั้นก็เป็นช่วงหลังๆแล้วที่เริ่มสนิทกับเพื่อน ก็คือ อันนั้นคือช่วงช่วงช่วงที่สองนะถ้าจำไม่ผิดว่าที่ว่าเลิกทำคลิปถ้าว่าหยุดทำคลิปไป แล้วก็มาช่วงที่สามคือช่วงบรรจุ เอ้ยช่วง หลักสูตรพิทักษ์สันติเพราะว่าจำได้ว่าคลิปล่าสุดลงตอน ที่ว่าเล่นเกมคอมประมาณนั้นนั้นคิดก่อน <laughs> ประมาณกุมภานะถ้าจำไม่ผิด ก็ มีนาที่ว่าผมผ่านมาก็คือหลักสูตรพิทักษ์สันติที่ว่าลงคลิประเบิดไป เฮ้ยเฮ้ยเออ มีคลิประเบิดเพิ่มอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ลงเดี๋ยวลงเพิ่มลงเพิ่ม คลิประเบิด ก็เป็น คลิปเซตสุดท้ายแล้วนะก่อนที่ว่าจบจบจริงๆอ่ะคือจบจบแล้วติดยศเป็นสิบตำรวจตรีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปอยู่ แล้วก็ สำหรับช่องนี้ก็คือช่องที่ว่าผมไม่อยากให้เห็นหน้า ช่องเปิดหน้าก็มีอยู่แต่ก็ไม่บอกหาเอาเอง แล้วก็ขอคิดก่อนนะลืมอะไรอีก แล้วก็ใช่ใช่หลักๆก็คือ ที่ว่าทำไมยังไม่ลงคลิปเกมคอมถามหลักก็คือมีหนึ่งเน็ต เน็ตเน็ตเดียวได้ติดต่อเนี่ยแต่ต่อเขาต้องเป็นปลายเดือนลาย เฮ้ย <coughs> ต้องเป็นปลายเดือนเออ แล้วก็ โต๊ะโต๊ะสั่งมาแล้วไม่รู้จะผ่านด่านแม่ไหมเพราะว่าสั่งสั่งลงบ้านไม่ได้สั่งลงสภ <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมไม่น่ารอดหรอก แกก็อยากเคลียร์ห้องนั่นแหละแกก็อยากให้ห้องห้องโล่ง เพราะผม ไม่รู้เว้ยมันเหมือน น่ามันก็ได้กลับบ้านอยู่แหละแต่มันถ้าว่าจะไปถ้าว่าจะไปอยู่นั่นก็ต้องทำห้องเพิ่ม อืมแค่นี้แหละ แล้วก็คอนเทนต์หลักๆช่วงนี้เกมที่ผมเล่นก็จะเป็น อาร์ วี กับ Golden Spatula นะถ้าว่า ไม่ขี้เกียจเล่นไปก่อนเพราะว่า <coughs> ขอโทษครับ เพราะว่าโอ้ยเสียงหาย <coughs> เพราะว่าเกม อาร์ วี ที่แรกก็จะไม่เล่นแล้วก็คือจะไม่เล่น Spatula แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> พอมาถึงหน่วยจรเพราะว่าผมทำหน้าที่จราจรเนาะ พี่อยู่จราจรเล่น อาร์ วี <laughs> ในใจในใจผมคิดแล้ว โอ้ what the fuck ไอ้สัตว์เอ้ยก็เลยต้องโหลด อาร์ วี มาเล่น ช่วงนั้นก็ใกล้ re-rank แล้วประมาณเจ็ดวันโหลด re-rank ก็ลองอัพ rank ให้พี่เขาดูเลยก็ได้ถึง Diamond สองก็ re-rank ใหม่ตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่ Diamond สองแล้วว่าจะเล่นนี่แหละควบคู่กันไป ก็ได้ Spatula กับ Golden Spatula กับ อาร์ วี เดี๋ยวมีแมตช์หนึ่งก็คือ Golden Spatula เดี๋ยวว่าจะลงคลิปอยู่ ไม่รู้จะทันไหมน่าจะทันอยู่ เพราะว่าไอ้เกมเนี้ยผมชนะอยู่ ได้อันดับหนึ่งเลยมันมันคอมคอมดีด้วย อืม ก็จะมาอธิบายให้ว่าทำไมถึงไม่ค่อยลงคลิปคอมหรือว่าเล่นกับเกมกับคอมเพื่อนกับเพื่อน <laughs> เนี่ยมันติดอยู่สามอย่าง เรื่องอย่างเนี่ย เอามาลงเนี่ย แม่งมดเยอะด้วย มด มดไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยแม่งเคลียร์มดยากมาก เพราะว่ามันต่ำไงพื้นที่มันต่ำมันมันไม่สูงเหมือน อยู่บ้านอยู่บ้านมันผมเขาเรียกว่าอะไรวะ ในห้องผมแทบไม่เอาอะไรเข้าไปกินในห้องเลยนะเพราะกินก็กินอยู่ข้างนอก อย่านะอย่านะอย่าอย่ามีอุบัติเหตุนะ สาธุ วันนี้ขอผมขอ <laughs> โอเคกันนั่นแหละเดี๋ยวน่าจะปลายเดือน ปลายเดือนนี้แหละน่าจะได้เห็นเห็นคลิปเต็มๆแล้วน่าจะได้เริ่มเริ่มทำคลิปเพิ่ม ว่ามันห่างหายมานานเลยห่างแต่การเล่นเกม ห่างหายการหัวร้อน <laughs> แล้วก็ไอเกมไหนวะ ไอเกมหมีอ่ะไอเกมหมีว่าจะไม่ลงละแม่งโคตรปวดหัว แม่งเกือบหักจอยทิ้งอ่ะเกมหมีอ่ะไอที่ว่า หมีที่ไปช่วยอาริเซียอะไรน่ะ อ้าย เกือบหักจอยทิ้งบอกเลยเกมนั้นอ่ะ แบบกำแน่นแล้วกำลังบิดจอยแล้วเออ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ของเรานี้ก่อนเจอกันเจ็ดนาทีแล้ว อาจจะเป็นลงแบบเร็วๆนะไม่อาจมีตัดต่อ อาจจะไม่ได้หลุดอะไรไปเพิ่มใช่ไหม โอเคเพราะว่า มันก็บอกอะไรมากไม่ได้อะ เพราะว่า ผมก็ไม่อยากทำคอนเทนต์กับเกี่ยวกับตำรวจมากเพราะว่ามันผมก็ เคารพเครื่องแบบอะไรอย่างนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆอืมมา เฮ้ยอ่าหลุดจากการโฟกัสตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวมีเฮซีศูนย์นะ